ในเดือนที่ 6 พระเจ้าทรงส่งทูตสวรรค์กาเบรียลมายังเมืองนาซาเรตในแคว้นกาลิลี ให้มาหาหญิงพรหมจารีชื่อมารีคู่หมั้นของ Josef ผู้สืบเชื้อสายมาจากดาวิด ทูตสวรรค์นั้นไปหามารีและกล่าวว่า หญิงเอ๋ยพระเจ้าทรงโปรดปรานเธอยิ่งนักองค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับเธอ มารีฟังคำนี้แล้วก็วุ่นวายใจนักและสงสัยว่าการทักทายเช่นนี้หมายถึงอะไรแต่ทูตนั้นกล่าวว่า มารีเอ๋ยอย่ากลัวเลยเธอเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้า เธอจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชาย จงตั้งชื่อบุตรนั้นว่า เยซู พระองค์จะทรงยิ่งใหญ่และได้ชื่อว่าพระบุตรของพระเจ้าสูงสุด พระเจ้าจะประทานบัลลังก์ของดาวิดบรรพบุรุษของพระองค์แก่พระองค์และพระองค์จะทรงครอบครองพงศ์พันธุ์ของยาโคบตลอดไปอาณาจักรของพระองค์จะไม่มีวันสิ้นสุดเลย มารีถามทูตสวรรค์นั้นว่า
จะเป็นเช่นนั้นได้อย่างไร ในเมื่อข้าพเจ้าเป็นสาวพรหมจารี
ทูตนั้นก็ตอบว่า พระวิญญาณบริสุทธิ์จะเสด็จลงมาเหนือเธอและฤทธิ์อำนาจขององค์ผู้สูงสุดจะปกคลุมเธอ ดังนั้น องค์บริสุทธิ์ที่ประสูติมาจะได้ชื่อว่า พระบุตรของพระเจ้า แม้แต่เอลิซาเบธญาติของเธอยังจะได้บุตรชายทั้งที่ชราแล้ว และนางซึ่งใครๆก็ว่าเป็นหมันก็ตั้งครรภ์ได้6 เดือนแล้ว เพราะไม่มีสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้สำหรับพระเจ้า มารีกล่าวว่า
ข้าพเจ้าเป็นผู้รับใช้ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ขอให้เกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้าตามที่ท่านกล่าวเถิด
แล้วทูตสวรรค์นั้นก็จากนางไป